ตอนนี้นะครับในขณะที่ท่านกำลังรับชมรับฟัง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยไลฟ์สดอยู่ทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะ ตรงกับวันที่9มีนาคม นะครับตรงกับวันที่9มีนาคม ซึ่งวันที่9มีนาคมตรงนี้นั้นเป็นวันที่ดาวพุธ นะครับ หรือ Mercury นะครับ ย้ายราศีนะย้ายราศีจากราศีมังกรมาอยู่ที่ราศีกุม ดาวพุธเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีมังกรพักใหญ่ๆแล้ว นะพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ ย้ายวันนี้นะครับย้ายจากมังกรไปสู่กุม การย้ายของดาวพุธตรงนี้ย้ายไปสัมพันธ์อยู่กับดาวศุกร์จริงๆผมเคยพูดให้ฟังไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ครั้งที่พูดคราวก่อนเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเดี๋ยววันที่ 16-17 ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายฉากออกไป จะเหลือเพียงดาวพุธกับดาวศุกร์เท่านั้นที่อยู่ร่วมกันนะครับ พุธศุกร์นะครับคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ นะเพราะว่าดาวศุกร์ดาวศุกร์ไม่มีดาวพุธไอ้บ้าดาวศุกร์ดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเมื่ออยู่ด้วยกันก็ถือว่าได้คู่ธาตุน้ำ นะครับทีนี้ว่า ดาวทั้งคู่เนี่ยนะครับดาวทั้งคู่เนี่ย เป็นดาวที่นะครับจะบอกว่าส่งผลดีก็ไม่ผิด ส่งผลในลักษณะของคู่ธาตุทำให้ชะตาชีวิตมีความเข้มแข็งก็สามารถที่จะพูดได้ แล้วก็ไอ้พุธกับศุกร์ตรงนี้ก็ยังนะครับก็ยังไปเป็นนะครับดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องกามอารมณ์เรื่องเพศสัมพันธ์ ชอบเหรอหัวเราะมาเนี่ยฮะบอกว่าเรื่องกามอารมณ์เรื่องเพศสัมพันธ์หัวเราะมาใหญ่เลยชอบหรือไง ฮะชอบเหรอเดี๋ยวเหอะ <laughs> นะครับไปส่งผลเรื่องกามอารมณ์เรื่องเพศสัมพันธ์ นะครับฉะนั้นดาวพุธกับดาวศุกร์ตรงนี้เมื่อย้ายมาสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยพุธย้ายวันนี้เลยนะ ย้ายไปอยู่กับศุกร์แล้วเดี๋ยววันที่17มีนาคมดาวอาทิตย์จะย้ายฉากออกไป นะ จะเป็นอย่างไรอ๋อชอบดาวศุกร์เหรอก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะก็เอาดาวพุธกับดาวศุกร์มารวมกันเลยเป็นดาวศุกร์แม่งเอ้ย โอเค นะครับ นะ ฉะนั้น ดาวคู่นี้จะส่งผลอย่างไรทั้ง12ลัคนาราศีจริงๆแล้ว การพยากรณ์ดวงเนี่ยเขาจะไม่ได้ยึดเอาที่ดาวแค่2ดวงนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะไม่ได้ยึดที่ดาวแค่2ดวงแต่ว่าไอ้พุธกับศุกร์เนี่ยมันย้ายไปอยู่ด้วยกันตรงนี้ มันก็ส่งผลทีเดียวแหละนะครับฉะนั้น12ลัคนาราศีเตรียมตัวนะครับ บางทีมันก็อยากจะฮัดเชยนะแต่มันก็แบบว่า ไม่รู้จะฮัดเชยยังไงอ่ะเดี๋ยวขอถอดไอ้นี่แป๊บนึง อะไรเนี่ยจานมองเห็นดาวยังไงอยู่ตั้งไกล มึงติงตองหรือเปล่าเฮ้อใครเขาจะเอากล้องไปส่องดู ISM เนี่ยฮะ หลายแมตช์แล้วนะเนี่ย ติงตองเหรอใครเขาจะเอาดาวไปส่องกล้องไปส่องดาวดูล่ะเขาก็เปิดไปทินดูดิ อ้าวต่อ นะครับต่อ คุณชฎาพรนะ ลัคนาราศีตุล นะครับเริ่มจากลัคนาราศีตุลก่อน นะซึ่ง ลัคนาราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับแล้วก็ดาวศุกร์ ย้ายดาวศุกร์อยู่ที่ ราศีกุมอยู่แล้วไปอยู่กับดาวพุธ นะครับไปอยู่กับดาวพุธตีโกนถึงลัคนาราศีกุม ซึ่งดาวศุกร์กับดาวพุธนั้นผมบอกไปแล้วว่าเป็นดาวคู่ธาตุ นะครับการได้ย้ายขยับตรงนี้ตีโกนถึงลัคนา ถ้าพูดกันในแง่ดีนะพูดกันในแง่ดีผมถือว่าชาวลัคนาราศีตุล ได้รับอานิสงส์จากดาวพุธและดาวศุกร์ตรงนี้ตีโกนถึงลัคนาตัวเอง การงานก็จะมีความสำเร็จดี นะครับการงานอะไรต่างๆก็จะมีความสำเร็จดี แต่ว่าจริงๆแล้วทั้งดาวพุธและดาวศุกร์ตรงนี้นะครับเล็งไปที่เรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุล เล็งไปยังเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับไอ้เงินน่ะหานั่นเหนื่อยหน่อยเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยไปเป็นปะและเป็น ม รณะก็นะชาวตุล ยังมีโชคประปรายเช่นคนอาจจะเอาเงินมาใช้หนี้ หรือว่าเสี่ยงโชคได้พอกรุบกริบ เสี่ยงโชคได้พอกรุบกริบ นะนี่คือชาวลัคนาราศีตุลแต่ดาวพุธที่ย้ายไปอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับย้ายวันนี้เลยเนี่ย ถ้าคุณสังเกตดีๆนะสังเกตดีๆดาวพุธที่ย้ายไปอยู่กับดาวศุกร์ตรงนี้ ไปตีโกนถึงลัคนามันไปส่งผลในเรื่องของรักๆใคร่ๆเต็มๆนะครับรักๆใคร่ๆเต็มๆแต่เป็นความรักความใคร่ในลักษณะที่ปกปิด ซ่อนเร้น ไม่เปิดเผย นะครับในจังหวะที่ดาว เคลื่อนตรงนี้ทั้งดาวพุธที่ขยับตรงนี้แล้วเดี๋ยวดาวอาทิตย์ที่จะขยับย้ายอีกดวงหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดี คุณผู้ชายนะคุณผู้ชายที่เป็นชาวลัคนาราศีตุล คุณระวังนะจะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินเพราะเพศตรงข้าม ผมไม่อยากใช้คำว่าถูกหลอกแต่ก็เป็นไปได้ที่จะเสียเงินไปโดยที่แทบจะไม่ได้อะไรเลย หรือได้กลับมานิดเดียวนะครับชาวลัคนาราศีตุล ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับคุณจะเห็นว่า เดี๋ยวนะครับพอวันที่17 16 17 มีนาคมดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภเนี่ย ก็จะย้ายไปอยู่ในเรือนอรินะครับดาวอาทิตย์จะย้ายไปอยู่ในเรือนอริ นั่นก็หมายความว่าดาวลาภย้ายไปอยู่ในเรือนอริผมกลัวเหลือเกินคือไม่ห่วงไอ้เรื่องการทำมาหากินของชาวลัคนาราศีตุล แต่ผมห่วงตรงที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับมีโอกาสที่จะเสียเงินแบบไม่ค่อยได้อะไรกลับมา ส่วนคุณผู้หญิงชาวลัคนาราศีตุลก็พึงระวังนะครับระวังผู้ชายที่มันส้นตีนน่ะคือมาคบกับคุณแล้วคือเป็นผู้ชายเนี่ยมึงก็ต้องเลี้ยงต้องดูแลผู้หญิงมึงยังเสือกจะต้อง ไปให้ผู้หญิงเขาช่วยเหลือเอาง่ายๆคือผู้หญิงชาวลัคนาราศีตุลระวังไปเจอผู้ชายที่แม่งแบบบ่มีไกด์อ่ะ คือฟอร์มดีแต่ว่า ไม่มีอะไรที่จะพึ่งพิงพึ่งพาได้เลยไม่หนำซ้ำกลับจะมาพึ่งพาคุณด้วย ในจังหวะที่ดาวเดินแบบนี้ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลก็คงจะต้อง ระวังนะครับในสิ่งที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไว้ตรงนี้ นะครับกับช่วงที่ดาวพุธขยับย้ายแล้วก็ พุธขยับย้ายวันนี้แหละนะและเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะขยับย้ายอีกทีนึงประมาณ 16-17 มีนาคม ก็เป็นอันว่านี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลคงจะต้อง ระวัง นะครับต้องติงกันให้ชัดๆแบบนี้คุณจะได้เข้าใจเพราะว่าดาวของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยคือผมบอกตรงๆว่าถ้าเรื่องการทำมาหากินนะเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ ฮัลโหล แม่อยู่ไหม เด็กอยู่ข้างนอกอยู่ออกกำลังอยู่หนูไลฟ์สดอยู่โอเคนะ คุยต่อนะครับพอดีสายโทรศัพท์เข้ามาจากบุพการีต้องรับก่อนบุพการีเขา มีธุระปะปังแล้วก็ต้องรับสายก่อนนะฮะโอเค นะครับ ใครที่ ชม YouTube ซินแสหมิงอยู่นะ แล้วก็ ฟังตามไม่ทันนะครับเข้าไปดูเม้นต์ของคุณธนิตนะ คอมเมนต์แล้วก็เขียนไว้ให้ชัดเจนมากเนี่ยคนที่มีน้ำใจก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยดูซิเนี่ยเม้นไว้ชัดเจนมากๆเลย นะครับ นี่คือชาวลัคนาราศีตุล ต่อไปนะครับจากลัคนาราศีตุลผมไปที่ลัคนาราศีพิจิกเลย นะครับลัคนาราศีพิจิกเลย ดาวศุกร์กับดาวพุธที่ย้ายตรงนี้ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกโทษดาวพุธที่ย้ายตรงนี้ย้ายวันนี้ด้วย ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีพิจิกทักทายน้องนาวานาวานะครับ ดาวพุธนะครับย้ายไปอยู่กับดาวศุกร์ที่ราศี กุม ถือว่าไปอยู่ในเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิก นะเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกตรงนี้ว่า ดาวพุธนั้นมาจากเรือนลาภนะครับมาจากเรือนลาภแล้วก็เรือน มรณะของชาวลัคนาราศีพิจิก ไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเป็นคู่ธาตุน้ำ นะครับศุกร์กับพุธตรงนี้ไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเล็งไปยังเรือนการงาน ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับจากช่วงนี้ไปจนถึงประมาณเกือบๆไปปลายเดือนมีนาคม ยังเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาในงานที่คุณทำมีงานยากๆนะครับมีงานยากๆมีงานที่ทดสอบความสามารถเข้ามาให้คุณได้จับได้ทำอยู่เสมอ แต่ด้วยสติปัญญาที่ดีและความตั้งใจของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ดาวพุธและศุกร์ที่เล็งไปยังเรือนการงานทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก จะแก้ไข เรื่องราวต่างๆในเรื่องของการงานให้เข้าที่เข้าทางได้อย่างดี นะให้เข้าที่เข้าทางได้อย่างดีแล้วชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะมีความรู้สึกได้ชัดเจนว่า ในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับในเรื่องของงานตามความหมายแล้วถือว่าคุณก้าวหน้าขึ้นนะครับ คุณก้าวหน้าขึ้นมีความสำเร็จดีขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวพุธกับดาวศุกร์ที่โคจรดาวพุธที่มาโคจรสัมพันธ์กับดาวศุกร์นั้นนะครับและเดี๋ยวกลางๆเดือนดาวอาทิตย์จะย้ายฉากออกไปนะ ย้ายมาอยู่ในเรือนของดาวราหู พุธกับศุกร์อยู่ในเรือนของดาวราหูซึ่งราหู ไปเล็งลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับจะเป็นช่วงที่คุณจะมีความรู้สึกอยากจะจัดบ้งจัดบ้านจัดออฟฟิศ จับร้านรวงอะไรให้มันเข้าที่เข้าทาง นะครับแล้วก็มีความรู้สึก มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน นะครับพักผ่อนมากยิ่งขึ้น มีความรู้สึกไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับใครมีความรู้สึกอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับอะไรที่มันมีความสุขสบายๆนะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วถามว่าศุกร์กับพุธตรงนี้นั้นพุธที่เพิ่งย้ายมาทับศุกร์เนี่ย ศุกร์เป็นดาวความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกถามว่าพุธมาทับตรงนี้ส่งผลอย่างไรก็ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับมีนะครับความปรารถนาในเรื่องรักๆใคร่ๆ ทั้งหญิงทั้งชายคุณมีความปรารถนาความรักสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็อยากจะพบอยากจะเจอคนรักบ่อยๆส่วนคนที่ยังโสดดาวคู่นี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความปรารถนาในเรื่องรักๆใคร่ๆอย่างแรงกล้าทีเดียวนะครับ นะครับไปสังเกตกันดูให้ดีนะครับ คุณจันทรัตน์บอกว่าช่วงนี้เหมือนอาจารย์กำลังสนุกกับไลฟ์สดอ๋อผมสนุกทุกช่วงนะฮะมันไม่ว่างนะบางทีงานมันยุ่งก็ไม่ได้มาไลฟ์สนุกทุกช่วงเลย นะครับอ้าวต่อไปนะชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะคุณมีดาว พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือน นะครับ คุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วก็ดาวพุธกับดาวศุกร์ดาวพุธได้ย้ายไปทับดาวศุกร์นะครับ ซึ่งดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีธนู ย้ายไปทับกับดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งโยกหน้าชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์หรือ Astrology ซึ่งเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงที่ดาวพุธย้ายวันนี้9มีนาคมนะอยู่ไปถึงไปปลายเดือนแล้วก็ตอนนี้ดาวพุธย้ายไปอยู่กับดาวศุกร์เดี๋ยวประมาณกลางๆเดือน อาทิตย์จะย้ายฉากออกไป ชาวลัคนาราศีธนูคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางเพราะงานนะครับจะมีเกณฑ์การเดินทางเพราะงาน งานจะทำให้คุณจะต้องเดินทาง นะครับแต่เป็นการเดินทางที่จะได้ลาภผลที่ดีมาก ฉะนั้นดาวที่โคจรแบบนี้นะครับดาวพุธไปโยกหน้าพุธไปอยู่เรือนสหัชชะอยู่กับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภ แน่นอนที่สุดครับเป็นการเดินทางแน่นอนแล้วก็จะเป็นการเดินทางที่ให้ลาภผลที่ดีกับคุณอย่างมากทีเดียว นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับยังมีโอกาสนะครับที่จะมีความสำเร็จจากเรื่องของการเดินทาง ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ดี ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ที่ส่งผลนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าได้ตำแหน่งเป็น องค์เกณฑ์ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะครับ ทำให้ตัวของคุณนั้นนะครับโดดเด่นนะครับไปไหนมาไหนมีแต่คนให้การยอมรับนะครับนับถือแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี อีกทั้งนะครับอีกทั้งดาวพุธตรงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วยโคจรไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภ แปลความหมายว่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับจะมีลาภผลนะครับจากการเดินทางจากเพศตรงข้าม จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็เพศตรงข้ามนั้นนะครับจะนำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์มาให้กับคุณ และแน่นอนที่สุดครับดาวพุธเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเป็นดาวเจ้าเรือน การงานและดาวเจ้าเรือนความรักด้วยทักทายน้องจินนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะครับมีโอกาสที่จะพบรักพบเพศตรงข้ามที่ดี คนโสดนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะพบรักนะคุณมีเกณฑ์ที่จะพบรักมีเกณฑ์ที่จะมีความรักเดินเข้ามา หรือชาวลัคนาธนูที่ยังโสดถ้าช่วงนี้คุณอยากจะมีใครมาเป็นคนรู้ใจ อยากจะได้เจอกับคนที่ดีนะครับ ก็มีโอกาสเช่นกัน เนี่ยชัดเจนมากๆเลยคือชาวลัคนาราศีธนู อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวธนูที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองจะเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดีในช่วงจังหวะตรงนี้ นะครับ นะครับชาวลัคนาธนูฟังไว้แล้วเข้าใจนะชัดเจนเพราะว่าพุธย้ายไปอยู่กับศุกร์ตรงนี้ ให้ผลดีอยู่แล้วเนี่ยน้องนาวาเขาบอกวันนี้อาจารย์แต่งตัวหล่อค่ะโอ้แล้วผมจะปฏิเสธยังไงล่ะ ทำไมพูดอย่างเงี้ยนาวา พูดอะไร มาบอกวันนี้อาจารย์แต่งตัวหล่อนาวามาพูดแบบเนี้ยมันไม่โอเคหรอกเพราะว่าพูดอะไรให้ปฏิเสธได้เดี๋ยวมาพูดปฏิเสธไม่ได้อย่างเงี้ยมันอารมณ์เสียรู้ไหมเนี่ย อย่าให้ขำเยอะเด็กเพราะว่ากำลังแหมเจ็บคอนิดๆนะนาวานะ กินน้ำก่อนเลยชมไม่ได้นะเนี่ยชมแล้ว คอแห้ง นะอ้าวไป3ลัคนาแล้ว สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล